สวัสดีท่านผู้ชมนัก PvP ทุกท่านด้วยนะครับ ถึงพวกคุณอาจจะไม่ใช่นัก PvP ก็เถอะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเอง อังอังสองศูนย์ศูนย์แปด วันนี้ผมเนี่ยจะมาอัดคลิปเอ่อที่ไม่ใช่แบบพวกเล่นเกมหรืออะไรพวกนั้นนะ แต่ผมจะมาอัดคลิปที่เป็นแบบการรีวิวมากกว่า ผมไม่ได้รีวิวอะไรมานานแล้ว รายการ สองศูนย์ศูนย์แปด รีวิวและ สองศูนย์ศูนย์แปด วาดรูปนั้นหายไปจากประวัติการตลอดชาตินะฮะ วันนี้ผมก็กลับมาทำ สองศูนย์ศูนย์แปด รีวิว ส่วน สองศูนย์ศูนย์แปด วาดรูปนั้นต้องรอดูก่อนว่าผมจะวาดอะไรดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะวาดอะไร เพราะฉะนั้นเอารีวิวมาก่อนละกัน วันนี้ท่านผู้ชมเห็นผมมาอยู่ในหน้า Minecraft เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมารีวิวพวกแบบ เซิร์ฟพวกนี้หรืออะไรหรอกนะ ก็อย่างที่เห็นในหน้าปกคลิปนั่นเลยฮะ ผมจะมารีวิว Texture Pack and Client ใช่แล้วครับ Texture Pack และ Client ที่ผมใช้ใน Minecraft ในการ PvP นะฮะ ก็คือถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จัก Texture Pack หรือ Client นะฮะ ผมจะอธิบายง่ายๆเลยนะฮะ Texture Pack เนี่ยมันก็คือแบบ พวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะกราฟิกนะฮะ ปกติเนี่ย ผมจะเอา Texture Pack ที่ผมใช้อยู่ออกให้ดูก่อนแล้วกันนะ ก็คือ ถ้าผมเนี่ย Texture Pack คือการแบบมันจะเปลี่ยนกราฟิกของ Minecraft ไปโดยสิ้นเชิงนะฮะ ก็คืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะขนาดนั้นนะฮะ มี Texture Pack หลายแบบมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Texture Pack PvP Texture Pack Shader อะไรพวกนี้ Texture Pack เต็มหมดนะฮะ คือมันจะเปลี่ยน เอ่อ แบบว่ากราฟิกของ Minecraft ไปนะ ให้ดูดีกว่าเดิม หรือดูแย่กว่าเดิม มันก็ต้องแล้วแต่คนทำ Texture Pack นะ ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรกันแน่ ส่วน Client นะฮะ Client ถ้าใครไม่รู้จักนะฮะ ก็ มันคือเหมือนเป็นโปรแกรมช่วย boost เอฟ พี เอส นะฮะ เอฟ พี เอส นั้นแปลว่า frame per second นะฮะ ความลื่นความกระตุกมันก็จะช่วยลดลงให้นะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นนะฮะ เพราะว่าเอ่อ พอเนี่ย Minecraft เนี่ย Texture Pack ธรรมดาถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ เข้าไปในเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะกระตุกนิดนึง แต่ถ้าใส่ Client เนี่ย มันก็จะแบบลดความกระตุกแล้วก็มีพวกฟีเจอร์อื่นๆที่เรายังไม่เคยเห็นนะฮะ ที่มันไม่มีอยู่ใน Minecraft ธรรมดานะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Texture Pack ที่ผมใช้ แล้วก็ Client ที่ผมใช้ด้วยนะฮะ มาดูกันเลย แล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดนะฮะ ผมก็จะขึ้นหน้าปกแอปที่ผมใช้ดาวน์โหลดไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ชื่อว่าแอป Add-on for Minecraft พี อี มั้งสำหรับ iOS นะ เพราะว่าผมเล่นอยู่ในเครื่อง iOS นะฮะ ไม่ใช่ Android ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Android เนี่ยมีหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีอันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เพราะว่าผมนั้นโหลดมาจากในนี่นะฮะ ในแอปนี้นะฮะ แอปนี้เนี่ยโฆษณาจะเยอะหน่อยแต่ว่า Texture Pack ที่คนเอามาลงเนี่ยดีนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้นะ มารีวิว Texture กันเลย นี่ ตอนนี้นะฮะ ผมยังใช้ Minecraft Texture Pack เป็นแบบ Basic Basic อยู่นะฮะ และเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นแล้วนะฮะว่า background ข้างหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่ใช่รูปนรกแต่รูปท้องฟ้านะฮะ นั่นก็เพราะผมใช้ Texture Pack นั่นเองนะฮะ ดูกันเลย Texture Pack ที่ผมใช้เนี่ย คือที่ผมใช้เป็นประจำนะ ชื่ออันนี้ฮะ Blue Vault PvP จริงๆเอ่อชื่อ Blue Vault ธรรมดา สิบหก นะฮะ จะเป็นไอเทมของ Minecraft เนี่ย มันจะแบบยังไงอะรายละเอียดมันจะเยอะนะฮะ อันนี้คือแบบจะลดรายละเอียดลงมานิดนึง แล้วมันก็จะทำให้ความกระตุกน้อยลงนะฮะ ลดรายละเอียดของไอเทม แต่คือมันก็ยังสวยอยู่นะ ผมชอบ Texture Pack นี้มากๆ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้นะฮะ นี่อันนี้ อันที่สองที่ผมเคยใช้อยู่บ้างนะ แต่ผมไม่ได้เอาใช้ลงคลิปนะฮะ คือ Minecraft PvP Edition แล้วก็ Huawei Infinity Dark Blue แล้วก็อีกเยอะเลยนะฮะ แต่เราจะมารีวิว Tier Texture Pack เลยนะฮะ แต่เราจะไม่ได้รีวิว Texture Pack อย่างเดียวนะฮะ เราจะรีวิวไปพร้อมกับ Sketch Client ด้วยนะฮะ คืออันนี้ฮะ โหลดมาได้จากแอป Add-on นะฮะ ที่ขึ้นไปตอนแรกนะฮะ เป็นช่วย boost เอฟ พี เอส นะฮะ Read more เนี่ย คือมันไม่ได้เปลี่ยนไม่ใช่ Add-on อะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันเป็น Texture Pack เป็น เป็น Texture Pack แล้วก็เป็น Client ด้วยในเวลาเดียวกันนะฮะ เพราะถ้าทุกคน ถ้าทุกคนรู้กันเนี่ย Minecraft พี อี มันลง Client ไม่ได้ เขาก็เลยต้องทำมาในรูปแบบของ Texture Pack แต่คือ Texture Pack เนี้ยมันก็เป็น Client ในเวลาเดียวกันนะฮะ ซึ่งผมจะ activate ให้ดูเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่พอออกมาแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าตอนนี้ background ข้างหลัง เปลี่ยนไปหมดเลย ซึ่ง map ที่ผมจะพาทุกคนมาเล่นนะฮะ คือ map นี้นะฮะ practice map นี้เนี่ยเป็น map ที่ผมใช้ฝึกการต่อบล็อกการ PvP อะไรนะฮะ ฝึกกับคุณ ที จี อาร์ Studio นะ วันนี้ผมจะมารีวิวสอง texture pack นะฮะ Client ผมรีวิวอันเดียวคือ Sketch Client ผมใช้อยู่อันเดียวนะฮะ ผมจะรีวิวแล้วก็มี Client อีกอันนึงด้วย เดี๋ยวผมก็จะให้ดูเพิ่มนะฮะ ต่อจากนี้ นี่คือ map ที่ผม <laughs> เอ่อ โอเค มารีวิว texture pack กันเลย อันนี้นะฮะ texture pack ที่ผมใช้ก็คือ Blue Vault คู่กับ Sketch Client นะฮะ เป็น texture pack Sketch Client เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ Boost เอฟ พี เอส ปกติเนี่ยบล็อกเยอะขนาดเนี้ย ถ้าผมไม่ใช้ Client นะ มันก็จะกระตุกแบบกระตุกมากๆอะแบบประมาณเนี้ย โอเค ผมทำให้มันกระตุกไม่ได้หรอก แต่ก็มันก็จะประมาณนั้นนะฮะ ถ้าผู้ชมคงนึกภาพออกนะฮะ แบบภาพที่มันแหลกๆแบบน้อยๆ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะ Sketch Client ยังมีปุ่มนี้ด้วยนะฮะ Feedback คือสมมุติเราเห็นข้อผิดพลาดอะไรใน Sketch Client ที่เราไม่ชอบ เราไม่อยากให้มันมีเนี่ย เราก็สามารถส่งไปบอกเขาได้นะฮะ เขาก็จะปรับปรุงแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ วี สองจุดสี่ อยู่เป็นเวอร์ชันที่ผมชอบที่สุดนะฮะ อืม แล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะฮะ นี่ นี่ ใช่แล้ว มันมีเยอะมากๆ มีให้ปรับ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่ง เอฟ พี เอส เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะปรับไว้ที่ สองร้อย เอฟ พี เอส maximum นะ setting วิดีโอของผมสำหรับการ PvP เนี่ย ปรับเต็มนะฮะ เอฟ โอ วี เนี่ย ผมปรับเต็มนะฮะ เต็มแบบสุดเลย หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ถ้าใครอยากจะเอ่อแบบ PvP กับผม ผมจะทำ setting ให้ดูเลยนะฮะ brightness เต็ม เอช ยู ดี opacity สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันจะทำให้เนี่ย เวลาเราไม่จับอะไรเลยใช่ไหมท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรง inventory ของเราเนี่ย มันจะจางๆนะฮะ คือมันจะไม่ชัดนะฮะ ยกเว้นแต่เราจะไปแตะอะไรมันเท่านั้นแหละ มันก็ถึงจะชัดขึ้นมานะฮะ ทำให้แบบการ PvP เนี่ย มันจะไม่มีอะไรมาบังหน้าจอนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเรียนทริคนี้มาจาก ที จี อาร์ นะเขาเป็นคนแนะนำให้ผมเองนะฮะ ก็ให้เครดิตเขาหน่อยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยเขาเพิ่ง สองร้อย ผมย้ายเขาถึง สามร้อย ไว้ ท่านผู้ชมอย่าลืมไปติดตามนะ ช่อง ที จี ตูดสตูดิตูดนะฮะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็มา setting ต่อไปเลยนะฮะ ก็คือนี่ ยู ไอ Profile บางคนเนี่ยใช้เป็น Pocket นะฮะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้เป็น Classic แล้วฮะ คือถ้าเป็น Pocket เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ เป็นจะเป็นแบบนี้ อ่ะ อ่า เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะไม่เหมือนขับครั้งที่แล้วนะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นแบบว่าที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ไอ้พวกหลอดเลือดอะไรมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้เลยนะฮะ โอ้อ่ะ ต่อมานะคือ จี ยู ไอ Scale Modifier มันคือการปรับขนาดความใหญ่ของพวกเนี่ย ตอนเนี้ยผมปรับเป็นเล็กที่สุดนะฮะ ข้างล่างเนี่ย มันจะแบบไม่บังหน้าจอนะฮะ เราจะเห็นหน้าจอได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเราปรับเป็นใหญ่สุดเนี่ย มันก็จะแบบบังอ่ะ มองไม่เห็น เมื่อก่อนเนี่ยผมปรับเป็นนี่นะฮะ ปรับเป็นลบหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหม Inventory มันก็จะใหญ่ และถ้าปรับเป็นศูนย์เนี่ย มันก็จะใหญ่มากๆ ซึ่งผมไม่ชอบเลย เนี่ย สมมติถ้าปรับเป็นใหญ่สุดนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะแบบใหญ่บังหน้าจอไปหมดเลยโอเคให้มาต่อนะฮะ <laughs> ก็คือผมแนะนำนะฮะ ให้ปรับ จี ยู ไอ Scale Modifier เป็นลบสองนะฮะ แล้ว Render Distance Chunk เนี่ย คือให้ปรับต่ำสุดเลย เพราะว่ามันจะช่วยลดความแหลกนะฮะ ถ้าปรับเป็นแบบสูงๆเนี่ย ความแหลกจะแบบมหาศาล ซึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับผมมากนะ เพราะผมใช้ Client อยู่นะฮะ แต่ผมแนะนำให้ปรับเป็นแบบต่ำสุดดีกว่านะฮะ ดีกว่า แนะนำมาก หรือว่าถ้าท่านผู้ชมแบบยังอยากเห็นแบบไกลๆอยู่ก็ปรับเป็นสิบสองก็ได้นะฮะ แต่สำหรับผมส่วนตัวเนี่ยผมปรับต่ำสุดเลย เพราะว่าแมป PvP เนี่ยมันไม่ มันไม่เกินนี้อยู่แล้ว ไม่เกินที่ผมเห็นอยู่แล้ว คือมันไม่ต้องปรับใหญ่มากนะฮะ เอ่อ ไอ้ render distance เนี่ย ก็อันนี้ก็สำหรับวิดีโอนี้เป็นสำหรับคนที่อยาก PvP แบบตั้ง setting PvP แบบผมนะ ส่วนตรงนี้สำคัญมากนะฮะ นี่ in game player name อันนี้คือเปิดเอาไว้ สองอย่างที่ผมปิดเอาไว้นะฮะ คือ view bobbing คือถ้าเปิด view bobbing เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ มือผมจะขยับ เห็นไหม แต่ถ้าผมปิด view bobbing เนี่ย มือผมก็จะไม่ขยับนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นเนี่ย เวลาผมวิ่งธรรมดาเนี่ย มือผมจะไม่ขยับเลย มันจะแบบ มันจะไม่ส่ายไปส่ายมานะฮะ ส่วนต่อมา อันต่อมาคือ camera shake นะฮะ ถ้าอันเนี้ยเราเปิดปุ๊บ มันจะแบบ เวลาเดินหน้าจอมันจะสั่นนิดนึงนะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นจุดต่างอะไรนะฮะ แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบ View Camera Shake ปิดไป แล้วก็ Render Cloud เนี่ย ปกติผมจะปิดนะ เอ้ย ไม่ดิหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ผมปิด ผมปิดถูกแล้ว Render Cloud ปิด คือผมเนี่ยจะไม่เปิดก้อนเมฆไว้นะฮะ มันจะลดความแหลก Smooth Lighting Fancy Graphic เนี่ยสี่อันข้างหลังเนี่ย แบบไออันนี้ด้วยแหละ Render Cloud ด้วยเนี่ย ท่านผู้ชมเปิดไว้ก็ได้นะฮะ ถ้าใช้ Client มันจะช่วยลดความแหลกนะฮะ มันจะไม่เกี่ยวกันเลย จะเปิดไว้ก็ได้ ส่วนเสียงอะไรพวกนี้ที่ผมใช้อัดคลิปก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชมก็ไปปรับตามเอาก็ได้นะ สามสิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อย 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 นะฮะ แล้วก็มีหลายคนสงสัยมากๆนะฮะ ว่าผมเนี่ยเล่น Minecraft เวอร์ชันอะไรนะ ถามแบบมีคนถามมาเยอะมากนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาตอบกันนะฮะ คือผมเนี่ยจะตอบแน่นอนไม่ได้หรอก เพราะ Minecraft แท้เนี่ย มันอัปเดตเวอร์ชันอยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็คือผมเล่น Minecraft แท้นั่นแหละ เอ่อสำหรับตอนนี้นะฮะ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองสองศูนย์ นะฮะ เป็นเวอร์ชันเอ่อยังเป็นอัปเดตบั๊กอยู่ยังไม่มีอะไรเยอะนะฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เนี่ย ในอนาคตเนี่ย ก็ไปเปิดดูใน Minecraft แท้ว่าตอนนี้ล่าสุดอัปเดตล่าสุดมันเวอร์ชันอะไรนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากโหลดแบบว่าเป็นแบบของปลอมมานะฮะ ก็จะไอ้นี่ ท่านผู้ชมก็สามารถไอ้นี่ได้นะ ทำอะไรแบบว่าดูเวอร์ชันแล้วก็ไปลอกมาได้นะฮะ โหลดเวอร์ชันนั้นก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ texture และเดี๋ยวผมก็จะรีวิว texture pack ด้วยนะฮะ เมื่อกี้ผมรีวิวพวก setting อะไรของผมไปแล้วใช่ไหม ต่อมาผมก็จะมารีวิว client นะฮะ client เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้แบบทุกคนจะเห็นว่ามันแบบปกติก็ไม่เหมือนอะไร แต่มันช่วย boost เอฟ พี เอส นะฮะ ดูนะฮะ เอฟ พี เอส ตรงเนี้ย อืม ถ้ากดไปตรงวิดีโอเนี่ย ไม่ Sketch Client นะฮะ เอฟ พี เอส Capper เนี่ย เต็มสุดของผมปรับเป็น สองร้อย นะ แล้วก็ถ้าเราปรับต่ำสุดเป็น สิบ เอฟ พี เอส เนี่ย มันก็จะแบบ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือมันแหลกมากๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ใครจะไปปรับนะ มันไร้ประโยชน์มากๆ Sketch Client ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำมาทำไมนะฮะ ผมแนะนำให้ปรับ สองร้อย โอ้ my god สองร้อย สองร้อย สองร้อยหนึ่ง ได้นะฮะ ผมปรับ สองร้อยหนึ่ง แล้วกัน ท่านผู้ชมดูมันจะแบบลื่นมากๆ หรือว่าถ้าเครื่องของคุณดีมากๆเนี่ย คุณปรับ สองร้อยห้าสิบ เลยก็ได้ <laughs> มันจะลื่นปรึ๊ดๆ เหมือนแบบเพิ่งถูพื้นเสร็จนะฮะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ Client เนี่ย มันเหมาะสำหรับการใช้เอาชีวิตรอดด้วยนะฮะ เห็นบาร์ข้างล่างนี้ไหมฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ที่มันเป็นเส้นๆเนี่ย ตรงนี้นะฮะคือความเร็วของเรานะฮะ สมมติถ้าผมเดินเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ แล้วเวลาผมหยุดเนี่ย บาร์ก็จะหายไปเลย แต่ถ้าผมวิ่ง มันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ให้สังเกตดูดีๆ แต่ว่าเวลาเรากระโดดเนี่ย ความเร็วเราก็ต้องลดเลยอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะแบบลดลงขึ้นๆลงๆแบบเนี้ย แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับการเอาชีวิตรอดเนี่ย คือถ้าเรากดชิปปุ๊บ มันจะมีทิศเหนือ ตะวันออกทิศตะวันตก มันจะมีเข็มทิศมาให้โดยตัวเองนะฮะ เราไม่ต้องคราฟเข็มทิศเลยนะฮะ ก็คือแต่คุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกเอ่อ ทิศทางมาก่อนนะ ถึงจะมาดูทางนี้ได้นะฮะ แล้วแบบหาทางกลับบ้านตัวเองนะ ประมาณนี้แหละ Client นะฮะ ต่อมาก็พวก Texture Pack นะฮะ คือมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างของบล็อกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะ ท่านผู้ชมดู พวกอาวุธนี่ก็ผมชอบตรงที่ดาบเนี่ย มันจะสั้นลงนะ เนี่ยดาบที่ผมใช้เวลา PvP เนี่ยก็มันจะแบบมันจะไม่บังหน้าจอ ถ้าเป็นดาบปกติมันก็จะอันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยเท่มากๆนะฮะ นี่ นี่ โอ้ ผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่แบบ ดูดีอ่ะ คือ Texture Pack นี้ผมแนะนำมากๆเลยนะฮะ มันจะแบบมัน มันจะทำให้ คุณภาพของแบบว่าไม่ใช่คุณภาพสิ ความละเอียดแล้วลดลง แต่คุณภาพไม่ได้แบบสวยน้อยลงนะฮะ แต่คือแบบนี้เนี่ยผมแนะนำดีกว่านะ มันจะช่วยด้านการ PvP นะฮะ เยอะเลย Texture Pack ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ แล้วก็มีดาบ มีชุดเกราะอะไรพวกนี้ที่ผมเตรียมของมาเยอะๆนี่คือเอาไว้การคลัชนะฮะ โอเค ไปรีวิว Texture Pack ต่อไปกันเลยนะฮะ Texture Pack ต่อไปที่ผมจะใช้ในตอนนี้นะฮะ ก็คือ Minecraft PvP Edition วี สามจุดศูนย์ ก็กด Activate ไปเลยนะฮะ แล้วก็อันต่อมาเนี่ย คือ Astral วี หกจุดหนึ่ง เป็น Client PvP เหมือนกันนะฮะ เป็น Client PvP ของ เอ่อ เป็น Client อะเนี่ย Client Resource Pack for Minecraft Bedrock Edition นะฮะ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะฮะ Client อันนี้เนี่ย แต่เมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่นะ แต่ตอนหลังเนี่ยผมมาเจอ Sketch Client วี สองจุดสี่ เนี่ย ก็มันก็ดีกว่า <laughs> นะ แต่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่า Texture Pack ส่วนใหญ่ที่ผมดาวน์โหลดมันเนี่ย มาจากแอป Add-on กันหมดเลยนะฮะ คือมันโฆษณาเยอะก็จริงแต่ Texture Pack มันแบบ สุดยอดมากๆนะฮะ คือชอบมากๆ ก็มานะฮะ ต่อมา นี่นะฮะ Astral Client คือมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะฮะ หน้าปกอะไรเปลี่ยนหมดนะฮะ แต่เหมือน Astral Client มันจะชอบมีบั๊กนะฮะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างเหมือนแบบ เหมือนในคอมนะฮะ เหมือนในคอมเด๊ะๆเลย แล้วก็มี Play Multiplayer นี่นะฮะ อันนี้เพื่อนผมเจนโดโด เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะ <laughs> มันจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาไม่ได้นะ ต้อง ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เรา add เข้ามาเองนะ พวก The Hive อะไรเนี่ยเล่นไม่ได้นะ Hyperland ผมเล่นได้อยู่ แต่ผมจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ว่า Texture Pack นี้มันเป็นยังไง หรือว่ามันไม่ดียังไง หรือมันดียังไง ก็คือ เราจะมาดูเลยนะฮะ background ข้างหลังก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะ อันนี้ช่วย boost เอฟ พี เอส เหมือนกัน แต่จะไม่มี setting อะไรเยอะเท่า Sketch Client นะฮะ คือส่วนใหญ่มันจะทำให้การเล่นกดอะไรง่ายขึ้นมากกว่านะ ที่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ไอ้นี่อยู่ PvP Texture Pack Minecraft PvP Texture Pack เนี่ย ดาบก็จะสั้นเหมือนกันนะฮะ แต่ขนแกะอันเนี้ยเขาจะละเอียดกว่านิดนึง ละเอียดกว่านิดนึงนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ชอบอะไรนะ อันน้ำอันนี้คือ Texture Pack นี้จะละเอียดนะฮะ แต่ว่าก็เหมาะสำหรับการ PvP เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ได้แหลกขนาดนั้นนะฮะ คือรายละเอียดน้อยกว่า Minecraft ธรรมดาเอาง่ายๆ แล้วก็พวก จี ยู ไอ อะไรเนี่ยมันจะใสเลยนะฮะ เราจะแบบสามารถมองได้ Texture Pack นี้ผมแนะนำเหมือนกันนะ เป็น Texture Pack ที่ผมชอบมาก ถึงแบบชุดเกราะอะไรเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะฮะ ซึ่งแต่ว่าขวานเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะฮะ ขวานเหล็กก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบเกี่ยวกับ Texture Pack นี้นะฮะ คือเวลายิงธนูเนี่ย ธนูมันจะล่องหน มันจะไม่มาแบบเกะกะเรานะฮะ เวลาเราเล็ง คือมันจะแล้วมันก็จะเป็นวงกลมด้วยนะฮะ แต่ผมเองก็ใช้ธนูไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ Texture Pack นี้นะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายแบบบุกไปเลยมากกว่านะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ธนูเท่าไหร่นะฮะ ส่วนถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่า Astral Client มันทำยังไงนะฮะ ก็คือนี่แหละฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ คือมันจะมีขึ้นอยู่ตรงนี้นะว่า Astral Client มันก็เป็น reference มาจาก Lunar Client อะไรประมาณนี้นะฮะ คือแบบเวลากดเข้าปุ๊บ มันก็จะมีโฆษณาตัวเองอยู่ตรงนี้นะ Astral Client ส่วน Sketch Client เนี่ยเขาไม่มีนะฮะ มีแต่ตรงหน้าหน้า Home เท่านั้น ใน Inventory เนี่ยไม่น่ามี หรือเปล่า หรือผมไม่สังเกต ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะรายละเอียดน้อยกว่าหน่อยนะ Glowstone เนี่ยก็จะแบบเรียบๆเลย Glowstone ก็จะเรียบๆนะฮะ แบบนี้ บล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะรายละเอียดเท่าๆเดิมแหละ แต่บางบล็อกก็จะแบบทำให้มันรายละเอียดน้อยลงนะฮะทำให้ boost เอฟ พี เอส อะไรแบบนี้ ส่วนไอ้ Astral Client เนี่ย มันไม่ได้มีส่งผลกระทบแบบว่าอะไรกับเกมขนาดนั้นนะ ผมเลยไม่ค่อยชอบใช้ แต่ว่า Astral Client เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้า setting ไปเนี่ยให้เหมือนในคอมนะฮะ คือ Astral Client เนี่ยก็เหมือนเปลี่ยน Minecraft พี อี ให้มีความรู้สึกคล้ายๆ Minecraft พี ซี แบบนั้นแหละ นี่นะฮะก็จะเป็น แต่อันนี้มันก็จะแบบทำอะไรง่ายขึ้นหน่อยอะ กด option สิ คือแบบมันจะเปลี่ยนเป็น third person อะไรได้ง่ายขึ้นแบบเนี้ย มันจะไม่ยากขนาดนั้นนะฮะ เราก็จะปรับแบบนี้ได้แบบแบบมอง เอ้ยทำไมมันชอบเปิดนี้ขึ้นตลอดเลย ดันนะฮะ คือมันทำอะไรได้ไม่เยอะหรอก texture pack เนี้ย ไม่ใช่ไอ้ client อันนี้นะฮะ Astral Client ผม อันนี้ผมไม่แนะนำนะ แต่ถ้าใครอยากใช้ก็ใช้ได้นะฮะ ถ้าอยากแบบให้ความรู้สึกแบบการเล่นในคอมนะฮะ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำสำหรับ Minecraft พี อี นะ ให้ใช้เป็น Astral ไม่ใช่ไม่ใช่ Astral ดิ Sketch ดีกว่านะฮะ Sketch มีคุณภาพดีกว่านะสำหรับ Minecraft พี อี นะฮะ บอกว่าสมมติถ้าคนจะเน้น PvP อย่างเดียวเลย ไม่ได้อยากให้มันแบบมีความเหมือนในคอมอะไรพวกนี้นะฮะ ก็แนะนำให้ใช้ไอ้นี่นะฮะ Sketch Client นะฮะ แล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งไอ้ Texture Pack PvP เนี่ย ต้นไม้บางต้นเนี่ยจะกลายเป็นสีส้มด้วยนะฮะ คือมันเหมือนไม่ใช่ PvP โดยเฉพาะเหมือนแบบเสริมความสวยงามด้วยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแบบส้มหมดเลย <laughs> เป็นต้นไม้สีส้มหมดเลย สีแดงๆส้มๆหมดเลยนะฮะ คือมันจะเปลี่ยนพวกใบไม้อะไรไปหมด แต่พวกนี้เปลี่ยนไปแค่อันเดียวคือไม้เบิร์ดนะฮะ ที่เหลือก็น่าจะปกตินะ ใช่ฮะ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะสำหรับ Texture Pack นี้ แล้วก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ไม่อย่าใช้ Astral Client แต่ว่าจะใช้ Texture Pack นี้คู่กับ Sketch หรือว่าใช้ Texture Pack Blue Vault คู่กับ Sketch ก็ได้นะฮะ มีคุณภาพทั้งคู่นะ แต่สำหรับผมถ้าอยากทำตามผมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะนึงนะ เดี๋ยวผมจะเปิด setting ให้ดู โอเคฮะ ตอนนี้ผมเนี่ยก็เปลี่ยน Texture Pack ให้กลับมาเป็นแบบเดิมที่ผมใช้เป็นปกติแล้วนะฮะ คือ Blue Vault สิบหก คูณจากโดย Blue Craft Play นะฮะ แล้วก็ Sketch Client วี สองจุดสี่ นะฮะ ซึ่งสองอันเนี้ยเป็นแบบเหมือนแบบมันคู่กันดีที่สุดนะฮะสำหรับ Minecraft พี อี ที่ผมชอบนะฮะ ส่วนคุณเกิดคุณ ที จี อาร์ นะฮะ เขาจะใช้เป็นเอ่อ Sketch Client กับ Minecraft PvP Edition นะฮะ เราใช้คนละแบบกันแต่ใช้ Sketch Client เหมือนกันนะ แล้วก็คลิปที่ผมทำกับ ที จี อาร์ นี่ยังไม่ค่อยมีการ PvP กันนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็รอก่อนแล้วกัน โอเค ซึ่งก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้แล้วก็อยากไปดาวน์โหลด แล้วก็สามารถใช้ข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ย เอาไปใช้ในการ PvP ได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ด้วยนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันฟรีด้วยนะฮะ ไม่เหมือนใน Twitch ที่คุณต้องเสียตังค์เพื่อการกด sub แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่าลืมมากด sub ให้ผมด้วยนะฮะ ซึ่ง Twitch นี่ ผมก็ไม่ได้ live stream นะ ผมไม่ได้ live stream ใน Twitch นะฮะ live stream ใน YouTube นะฮะ เพราะว่าผมไม่มี Twitch นะ ผมไม่ค่อยชอบ Twitch ด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะฮะ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย.